การตรวจร่างกาย Head to Toe และการประเมินภาวะสุขภาพ วัตถุประสงค์ การตรวจร่างกายเป็นการตรวจเพื่อค้นหาโรคหรือความผิดปกติตั้งแต่ระยะเริ่มแรก ซึ่งสามารถป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน และลดความรุนแรงของโรคที่อาจเกิดขึ้นในบางโรคได้ ดังนั้นการตรวจร่างกายควรทำต่อเนื่องและเป็นประจำ หลักการตรวจร่างกายต้องใช้ทักษะการดู การเคาะ การคลำ และการฟัง
การประเมินศีรษะและใบหน้า ผู้ป่วยมีลักษณะศีรษะที่สมมาตรกัน การกระจายของเส้นผมสม่ำเสมอ คลำไม่พบก้อนผิดปกติ คลำไม่พบต่อมน้ำเหลือง ไม่มีอาการเจ็บบริเวณที่กด ใบหน้า ใบหน้ามีความสมมาตรกันทั้งสองข้าง ไม่มีอาการเบี้ยว ไม่มีรอยโรคหรือแผล ไม่มีอาการบวม ไม่มีผื่นขึ้น
การตรวจตา ลักษณะภายนอก ตรวจดูโครงสร้าง หนังตา ขนตาและลูกตา เยื่อบุตา ผู้ตรวจใช้นิ้วเดียวเหนี่ยวเปลือกตาล่างลงต่ำ เพื่อสำรวจสีของเยื่อบุและลักษณะการอักเสบ หรือความผิดปกติต่างๆ ตาขาว ผู้ตรวจใช้นิ้วเดียวดึงเปลือกตาบนขึ้นไป แล้วให้ผู้ป่วยมองลงต่ำเพื่อตรวจลักษณะของตาขาว
การตรวจหู ดูรูปร่าง ลักษณะ และตำแหน่งของใบหู ความสมมาตร สังเกตใบหูและร่องรอยต่างๆ อาการบวมแดง ของเหลวที่ไหลออกจากหู การตรวจจมูกและโพรงจมูก ดูโครงสร้างภายนอกของจมูกว่ามีลักษณะสมมาตร มีบวมแดงหรือไม่ ดูช่องรูจมูก ให้ผู้รับบริการแหงนหน้าขึ้น ใช้ไฟฉายส่องดูในรูจมูกทีละข้าง เพื่อสังเกตโครงสร้างภายใน และมีดิสชาร์จไหลซึมหรือไม่
การตรวจปาก ดูริมฝีปากเป็นสีชมพู ให้ผู้ป่วยเงยหน้าอ้าปาก ใช้ไฟฉายส่อง เอาไม้กดลิ้นดูเยื่อบุช่องปากเป็นสีชมพู ต่อมน้ำลายเปิดปกติ การตรวจคอ ในภาวะปกติลำคอตั้งตรง ไม่มีก้อนหรือการบวมโต หลอดลมอยู่ตรงกลางลำคอพอดี จากนั้นให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลาย สังเกตการเคลื่อนไหวของลำคอ การคลำหาต่อมไทรอยด์ โดยให้ผู้ป่วยอยู่ด้านหน้า คลำทีละด้าน ถ้าจะตรวจด้านใดให้ผู้ป่วยเอียงคอไปด้านนั้น ก้มหน้าเล็กน้อยพร้อมกลืนน้ำลาย และใช้ปลายนิ้วตรวงบริเวณหลอดลม ตรวจว่าตั้งตรงหรือไม่ ในภาวะปกติ หลอดลมจะตั้งตรงไม่บิดเบี้ยว ไม่พบการบวมโตของต่อมน้ำเหลืองและต่อมไทรอยด์ การตรวจทรวงอกและปอด โดยการดูขนาดและการเคลื่อนไหวของทรวงอก จากนั้นให้คลำปอด โดยวางมือที่บริเวณ xiphoid process พร้อมทั้งให้ผู้ป่วยหายใจเข้าและหายใจออกลึกๆ สังเกตการแยกออกของนิ้วหัวแม่มือ และการยกขึ้นของฝ่ามือ การเคาะปอด โดยให้ผู้ป่วยนั่งตัวตรง ผู้ตรวจใช้ปลายนิ้วมือเคาะด้านหน้า โดยเริ่มเคาะตั้งแต่เหนือกระดูกไหปลาร้า ไปจนถึง anterior axillary line โดยฟังเสียงเปรียบเทียบกันระหว่างด้านซ้ายและด้านขวา ต่อจากนั้นให้เคาะด้านหลัง โดยเริ่มเคาะจากบริเวณไหล่ซ้ายไปยังไหล่ขวา จนถึงตำแหน่งของ posterior axillary line การฟังปอด โดยจะฟังตามบริเวณที่เคาะทางด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเป็นการประเมินอากาศที่ไหลเข้าสู่ปอด และค้นหาส่วนของปอดที่อากาศเข้าไปไม่ได้ โดยในขณะฟังให้ผู้ป่วยหายใจเข้าและหายใจออกลึกๆ ฟังให้ตลอดทั้งช่วงหายใจเข้าออก และฟังเปรียบเทียบกันระหว่างด้านซ้ายและด้านขวาในระดับเดียวกัน ให้สังเกตความดังช่วงเวลาหายใจเข้าและหายใจออก และเสียงหายใจที่ผิดปกติ การตรวจท้อง โดยเริ่มดูรูปร่างลักษณะท้องจะเท่ากันทั้งสองข้าง ในภาวะปกติจะไม่พบหลอดเลือดดำขยายหรือโป่งพอง ไม่มีรอยจ้ำเลือดใดๆ หน้าท้องเคลื่อนไหวตามการหายใจ จากนั้นให้ฟังเสียงโดยแบ่งท้องออกเป็น 4 quadrant โดยเริ่มฟังจาก right lower quadrant right upper quadrant left upper quadrant left lower quadrant จากนั้นให้ฟังเสียงของลำไส้บริเวณ umbilical area โดยให้ฟังลักษณะเสียง และนับจำนวนครั้งต่อนาที ในภาวะปกติจะได้ยินเสียงเหมือนการเทน้ำ 6-12 ครั้งต่อนาที